สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับ กลับเข้ามาสู่วิดีโอคอร์ส Facebook Marketing นะครับวิดีโอนี้นะครับก็ทำส่งท้ายปีให้นะครับ ก็จะเป็นวิดีโอคอร์ส Facebook Marketing ในวิดีโอ EP ที่ 39 นะครับ ในวิดีโอ EP นี้นะครับ ผมจะมาแชร์ trick เล็กๆ น้อยๆนะครับ ที่จะทำให้ ad ของเพื่อนๆเนี่ยมันแม่นยำมากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆพร้อมแล้ว ก็มาเริ่มลงสนามจริงกันได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับก็มาที่ตัว Facebook ของเราก่อนนะครับ แล้วก็มาที่ตัวจัดการโฆษณาเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวจัดการโฆษณาของผมก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับ หน้าตายังคงเดิมทุกอย่างเนาะของเพื่อนๆบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแบบเหลือ 6 วัตถุประสงค์ละ เท่าที่ทราบมานะครับณวันที่ผมอัดวิดีโอเนี่ย คนเก่าๆนะครับ ก็ยังใช้ หน้าตาการลงโฆษณาแบบเดิม แต่จริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นแบบใหม่หรือแบบเดิมเนี่ยมันก็ยิงได้เหมือนกันเนาะ มาในวิดีโอ EP นี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการยิง ad ให้มันแม่นขึ้น คือต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับ EP นี้เนี่ยมันสืบเนื่องมาจากการอัปเดตครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของ iOS 14.5 เวลาเรา set ad นะครับ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเวลาเราสร้าง ad ขึ้นมา 1 ตัวใช่ไหมครับ สมมุติเราเลือกวัตถุประสงค์ข้อความเนี่ย ผมเชื่อเลยว่าเพื่อนๆจะมองข้ามเรื่องนี้อ่ะเดี๋ยวไปนะครับ ไปดูกัน สมมุติว่าเราเปิด CBO นะครับสมมติว่าใส่เงินไปวันสัก 300 บาท กดถัดไป ไอ้ตรงตำแหน่งการจัดวางเนี่ย ตรงเนี้ยผมเชื่อว่าเพื่อนๆโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเลือกเป็นอัตโนมัติ ใช่ไหมครับ คราวนี้เนี่ยจุดไคลแม็กซ์มันอยู่ตรงนี้แหละครับว่า เหตุผลหนึ่งที่เวลาเราใส่ความสนใจอะไรลงไปแล้วเนี่ย สมมติว่าผมใส่ความสนใจลงไปว่าเบเกอรี่ แล้วมันเหมือนว่ามันไม่ได้แม่นยำขึ้นเลยเนี่ยเพราะอะไรครับ เพราะว่า Facebook เนี่ยตั้งเขาออกกฎขึ้นมานะครับ ตั้งแต่ที่มีการอัปเดตตัว iOS 14.5 เนี่ย ตัว iOS 14.5 เนี่ยมันจะไม่สามารถให้ใครมา track ค่าคนที่ใช้ระบบนี้ได้เลย หมายความว่าคนที่ใช้ระบบปฏิบัติการ iOS ตั้งแต่ 14.5 ขึ้นไปเนี่ย ไม่ว่าเขาจะเข้าเว็บไซต์ไหนก็แล้วแต่ ผู้ให้บริการเว็บนั้น หรือผู้ให้บริการแพลตฟอร์มนั้นจะไม่สามารถ track ค่าเขาได้เลย ส่งผลให้คนที่เล่น Facebook ด้วย iOS 14.5 เนี่ย Facebook ไม่สามารถ match ความสนใจตรงนี้ลงไปได้ครับ ปกติเราใส่เบเกอรี่ลงไปใช่ไหม ad โฆษณาของเราเนี่ยก็จะไปสนใจเกี่ยวกับคนที่มีความสนใจเกี่ยวกับอะไรครับ เรื่องของเพจเบเกอรี่ แต่ปัจจุบันเนี่ย Facebook ไม่สามารถ track ค่าคนที่ใช้ iOS 14.5 ได้ไงครับ เพราะฉะนั้นมันจะใช้วิธีการสุ่มโชว์ครับ ad ของเราปัจจุบันเนี่ยถูกสุ่มโชว์นะครับสำหรับคนที่ใช้ iOS 14.5 เพราะฉะนั้นผมจะแก้ปัญหานี้แบบง่ายๆนะครับ ก็คือเราจะไม่เลือกตำแหน่งการจัดวางเป็นอัตโนมัตินะครับ แต่เราจะเลือกเป็นกำหนดเองครับ เพื่อนๆจะกำหนดเป็นอะไรก็แล้วแต่เนาะ แต่โดยหลักๆแล้วเราก็จะกำหนดเป็นฟีดถูกไหมฮะ แล้วก็เป็นพวกกล่องข้อความนะครับ อย่างอื่นเนี่ยเราก็อาจจะไม่โชว์เลย เราโชว์แค่ฟีดกับกล่องข้อความอย่างเดียวนะครับ เพื่อที่จะได้1ประหยัดเงินด้วยถ้าเราไม่ได้มีเงินเยอะ แต่จุดไคลแม็กซ์มันอยู่ตรงนี้ครับ ตรงแสดงเพิ่มเติมตรงนี้เราจะต้องมาเลือกระบบปฏิบัติการครับ คือปกติถ้าเราไม่เซตอะไรเลยเนี่ย เราจะไปโชว์เฉพาะอุปกรณ์มือถือทั้งหมด แต่ในวิดีโอบทเรียนนี้ทริคหนึ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆเข้าใจก็คือ เราจะเลือกให้โชว์แต่เฉพาะ Android เท่านั้น หรือจะเลือกให้โชว์แต่เฉพาะ iOS เท่านั้นนะครับ แบบนี้เป็นต้น เพราะว่า Facebook จะแท็กค่าได้อย่างเดียวคือคนที่ใช้เป็น iPhone นะครับ ขั้นต่ำนะฮะ ขั้นต่ำนะ ระบบปฏิบัติการขั้นต่ำ ตั้งแต่ 2.0 ขึ้นไปสูงสุดเนี่ยเราเอาสูงสุดเลยก็คือถึง 14.8 แบบนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเราอยากจะยิงไปขาย iOS อันนี้คือจุดที่1นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาเซตโฆษณาให้ดูนะ ว่าอันนี้คือสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเข้าใจก่อนเพื่อแยกไม่ให้มันรวมกัน ไม่อย่างนั้นเนี่ย ad ของเราเนี่ยจะถูกวิ่งแบบสุ่มโชว์ เราจะต้องสร้าง ad นะครับ โดยการสร้างมา1แคมเปญแล้วโคลนชุดโฆษณาขึ้นมานะครับ2ตัว ตัว1ยิงไปที่ Android ตัว1ยิงมาที่ iOS ครับ มันก็จะทำให้กลุ่มเป้าหมายที่เราเซตตรงนี้มีความแม่นยำมากขึ้นเพียงแต่ว่าเลือกไปโชว์คนละระบบปฏิบัติการกันนั่นเองไม่เอามาปนกัน นะครับ อันนี้คือ trick ที่1 trick ที่2นะครับที่ผมจะพูดนั่นก็คือเรื่องของตำแหน่งที่ตั้ง โดยหลักการแล้วนะครับ เราทุกคนเนี่ยสามารถดูได้อยู่แล้วแหละว่าใครหรือจังหวัดไหนเนี่ยที่ เห็น ad เรามากที่สุด แล้วผมก็เคยสอนแล้วด้วยว่าเวลาเราไปดูว่าเอ้ยจังหวัดไหนเนี่ยที่มันไม่คลิกเราก็เลือกไม่รวมได้ เช่น สมมุติผมอยากจะให้ยิง ad ทุกจังหวัดเลย แต่ไม่อยากให้ไปโชว์ที่ สุราษฎร์ธานี อะไรแบบนี้นะครับ ผมก็สามารถเลือกสุราษฎร์นะครับ จังหวัดสุราษฎร์หรือจังหวัด สมมติว่าเป็นเพชรบุรีก็ได้อ่ะง่ายๆนะครับสะกดง่ายๆ แบบนี้เป็นต้น ad ของผมจะวิ่งทุกจังหวัดเลย แต่ไม่ไปโชว์ที่เพชรบุรี แต่วิธีนี้นะครับ บางทีมันก็อาจจะดูเหมือนกีดกันเกินไป สิ่งที่ผมอยากให้ทำก็คือคัดออกก่อนครับ แล้วเลือกเฉพาะบางจังหวัดมาแสดงผล เช่น สมมุติว่า ผมเนี่ยยิง ad เพื่อโปรโมทคาเฟ่ผมอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีใช่ไหมเพชรบุรีผมก็เลือกไปก่อนเพชรบุรี1จังหวัด ใกล้เคียงมีอะไรบ้างครับเพชรบุรีกรุงเทพ กรุงเทพ มีอะไรอีกราชบุรี แล้วก็ประจวบ นะครับประจวบมีไหมมีนะครับเสร็จแล้วสิ่งที่ผมจะต้องทำก็คือเราจะลากปักหมุดตามอำเภอครับ อย่างเพชรบุรีเนี่ยถ้าเราสังเกตเห็นไหม เพชรบุรีเนี่ยมันจะมาปักหมุดตรงนี้เลยอำเภอเมือง ซึ่งเราต้องการเอาเฉพาะบางอำเภอที่เราคิดว่าเป็นอำเภอที่จะมาซื้อของเราได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมปักไปที่อำเภอเขาย้อย แบบนี้เป็นต้น ผมปักไปที่อำเภอหัวหินเพราะผมรู้แล้วว่าคนจะต้องมาเที่ยวโซนนี้ผมอยากให้เห็นโฆษณาผมเพื่อเขาจะได้เดินทางมาที่คาเฟ่ผมได้ นะครับ ผมปักไปที่อำเภอท่ายาง ใช้วิธีนี้นะครับควบคู่ไปกับวิธีที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้เลยครับ ก็คือเราเลือกเป็นระบบปฏิบัติการเราใส่ความสนใจลงไป เราเลือกจังหวัดขึ้นมานะครับจังหวัดที่เราคิดว่ามีคนคลิกตัวจังหวัดเรามากที่สุดบางคนงงเอ๊ะดูจังหวัดดูตรงไหนดูตรงนี้ครับเวลาเราอ่านค่าโฆษณาเนาะ สมมุติเราเข้ามาในตัวจัดการโฆษณาเนี่ย เข้ามาที่บัญชีโฆษณาก่อนนะครับ แล้วเราเลือก ad มาสักตัวหนึ่ง นะครับสมมุติว่าเราเลือก ad ผมเลือก ad มาเอาเป็น ad ตัวนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ไปที่แถบสุดท้ายนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้ไปที่เมนูข้อมูลแยกย่อยนะครับตามการนำส่งแล้วเลือกภูมิภาคครับ เราจะเห็นเลยว่า ad ของเราตัวนี้นะครับไปโชว์ยังจังหวัดไหนบ้างเราก็เอาผลลัพธ์การคลิกที่มากที่สุดหรือคนที่ส่งข้อความมากที่สุดขึ้นมาโชว์บนสุดก็ได้ครับ เนี่ยอันนี้คือผลลัพธ์นะครับจะสังเกตไหมบางจังหวัดไม่มีผลลัพธ์เราเลือกเฉพาะบางจังหวัดที่มีผลลัพธ์นะครับเอามาใส่แล้วก็มาสโคปเป็นอำเภอครับเลือกอำเภอใหญ่ๆโดยหลักการกิโลเมตรเนี่ยผมให้ประมาณสัก15กิโลพอ นะ10-15กิโลพอจะได้ไม่กว้างอันนี้ก็จะเป็นวิธีการ scope ad ให้มันดูแม่นยำมากขึ้นแล้วก็ไปโชว์ยังระบบปฏิบัติการที่ดีมากขึ้นนะครับ คราวนี้มาดูวิธีการใช้จริงครับ อันนี้คือ2จุดนะครับที่ผมมาแนะนำในคลิปนี้นะ สมมุติว่าผมกดยกเลิกที่เมื่อกี้ผมสร้างก่อนนะครับ ผมเนี่ยมี ad อยู่แล้ว1ตัวนะครับผมก็มาที่ ad ตัวนี้นะครับแล้วมาที่ชุดโฆษณาเสร็จแล้วเนี่ยผมทำการโคลนชุดโฆษณาตัวนี้ครับโดยการติ๊กข้างหน้าแล้วเลือกสร้างซ้ำ เราเลือกแคมเปญต้นฉบับนะครับ พอเราสร้างซ้ำเสร็จปุ๊บ สิ่งที่เรามาแก้ก็คือเรามาแก้ตรงตำแหน่งการจัดวางครับ แล้วเราเลือกแสดงตัวเลือกเพิ่มเติม ตรงอุปกรณ์ที่เป็น all เนาะก็เหมือนเดิมเลยครับเลือกเลยว่าสมมุติว่าเราไม่อยากให้ยิงไปโชว์ที่ iOS ผมก็จะเลือกเฉพาะ Android แบบนี้เป็นต้น ผมเลือกตั้งแต่ระบบปฏิบัติการต่ำสุดจนสูงสุดเลยก็คือ Android 11 แบบนี้เป็นต้นนะครับ เพราะว่ายิง iOS แล้วเนี่ยปัญหาคือเราไม่รู้ความสนใจอยู่แล้ว สุดท้ายมันก็เป็นระบบแบบสุ่มโชว์อยู่แล้ว แล้วคราวนี้สิ่งที่ผมจะทำเพิ่มเติมก็คือ ผมก็มา scope ตรงทำเลที่ตั้ง ผมก็เลือกเฉพาะจังหวัดนะครับที่เมื่อกี้ผมทำให้ดูนั่นเอง แล้วก็เอามาปักหมุดตามอำเภอ ผมจะไม่ยิงทั้งประเทศไทย ผมจะเลือกเฉพาะจังหวัดที่มีคน inbox มาหา ข้อความของผม เช่น สมมติผมเลือกกรุงเทพ ผมเลือกกรุงเทพมหานคร ผมก็จะเลือกเขตเลยนะครับ ว่าเป็นเขตเอาสักเขตไหนบ้าง หรือว่าจะเอากี่กิโลในของจังหวัดนั้นๆ ผมจะใส่แค่นี้พอ ผมจะไม่ใส่ทั้งประเทศไทย ถ้าสมมุติเราไม่อยากปักหมุดเป็นอำเภอ คือใส่ทั้งจังหวัดแล้วเลือกกิโลเอา นะครับ อันนี้เป็น trick นะครับที่ให้เพื่อนๆลองไปใช้กันดู แล้วก็สมมุติว่าเราสร้างอันนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมยกเลิกให้ดูก่อนเนาะ เราก็ทำการโคลนแบบนี้ขึ้นมาอีกอันหนึ่งแล้วอันนี้เราก็อาจจะยิงไปที่ iOS ก็ได้ ก็ทำ2ตัวแยกกันเป็น Android ตัวหนึ่ง iOS ตัวหนึ่งแค่นี้ ad ของเราก็จะวิ่งอย่างถูกต้องแล้ว ไม่ต้องไปใช้วิธีการสุ่มโชว์นะครับ เพราะว่า iOS เนี่ยมันไม่สามารถที่จะ track ค่าได้นั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ trick ในการทำให้ ad ของเราเนี่ยมีความแม่นยำมากขึ้นนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ฝากช่องทางการติดตามไว้นิดหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะติดตามแล้วก็อยากจะเรียนฟรีนะครับ ก็จะมี Channel Nattawut Puphet นะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับ ถ้าไลค์เกิน100 200 เดี๋ยวทำวิดีโอให้อีกนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วย ช่องทางที่2นะครับ Line @nattawut854 Follow ไว้ได้เลยเวลามีคลิปแบบนี้ออกใหม่ broadcast ให้ได้เรียนก่อนฟรีนะครับ ไม่ต้องเสียเงิน ช่องทางที่3นะครับ ก็จะเป็น Fanpage Nattawut Puphet นะครับ ก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เวลามีไลฟ์สด เวลามีคอร์สต่างๆ ที่เป็นคอร์สฟรี ก็จะประกาศที่หน้า Fanpage นี้เท่านั้น แล้วก็ช่องทางสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น Facebook ส่วนตัวนะครับ เป็นชื่อภาษาไทยเฉยๆนะครับ ก็สามารถที่ add friend มาได้ คนไหนไม่กล้า add friend ก็กด follow เอาแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะครับ ก็ทุกช่องทางการติดตามก็กดเป็น See First เป็นรายการโปรดให้ด้วยนะครับ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่กำลังหัดยิง ad นะครับ อันนี้ก็เป็น trick เล็กน้อยแล้วกันที่เอามาแชร์นะครับ สวัสดีครับ